ให้เจ้าคอยเพียรสร้างคือแตนแปงซอ ให้เจ้าก่อสืบสร้างคือเผิ้งสืบฮัง สวัสดีพี่น้องท้องปุ้ง พ่อลุงแม่ป้า อาวอา สู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้มาตลาดแลงพิบูลมังสาหารครับ ตอนค่ำๆแลงๆ 4 โมงกว่าสิ 5 โมงนี่แหละครับ มาเลาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายครับผม
แม่นครับ ชุดกับลาบนะครับ ลาบ
มาเบิ่งพ่อค้าอ้ายชายเด้อนี่ พี่น้องกันนี่ล่ะ <laughs> เพิ่นขายอิหยังแหน่ 10 บาท 10 บาท บักถั่ว บักแตง บรอกโคลี
แตงอันนี้นะครับ แตง 10 บาท
กะหล่ำปี ผักกาด บักเขือ บักแตง
ครับผม
บักน้ำ พ่อค้าผู้หล่อๆ อ้ายชายผมนี่ล่ะ
ครับผม
เป็นจั่งใดอ้าย พอได้ขายอยู่บ่
เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆครับ
หมานเด้อติมื้อนี้คันซั่น
ก็เรื่อยๆ <laughs> หมานมื้อบ่หมานนั่นล่ะ คนขึ้นไปได้จักหน่อย
บักพริกอันนี้เพิ่นให้ซิมฟรีนะครับ บ่เผ็ดยินดีคืนเงินเพิ่นว่า <laughs> รับประกันความเผ็ดเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แม่นครับ
หรือสิเอาเผ็ดกว่านั้นก็มีแต่พ่อค้าเท่านั้นแหล้ว
<laughs> ครับ
นี่ครับ บักนาว กองละจักบาท ตาละจักบาทอ้าย
อันตาละ 20 บาทครับผม
อู้ ตาละ 20
น้ำหลายๆครับ น้ำแตกจากๆครับ
น้ำ ขวดน้ำแตกจากๆ น้ำพ่อค้าแตกอยู่บ่ <laughs> ขิง หอม หอมนี่หอมใส่หรือหอมขัวนี่
ตัวนี้หอมแดงครับ หอมแดง
หอมแดงบ่ บ่เป็นหอมใส่หอมขัวเนาะ ผักชี หอมบั่ว ชีลาว ขึ้นฉ่าย ผักสะแงะ
ครับผม
ข่า หัวสิงไค มีหลายผักครับผม ผักกะแยงก็มี
มีไปท้ายตลาดนัดเลย
ครับ เดี๋ยวสิไปจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวสินำก้นไป <laughs> อันตั้งพีกะพ่อค้าผู้หล่อๆนะครับ เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ กินข้าวกับหยังน้ออ้าย
ข้าวแห้งเหมือนกัน
เอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ คำบักใหญ่เด้ <laughs> ครับ บักนาวถุงละ 10 บาท ของเทียมก็มี
แม่นๆครับ
ของเทียม กระเทียม หอมแดง หอมใหญ่ มะเขือเทศ บักพริก รับประกันความเผ็ด <laughs> ผักคะน้า ผักกาด 10 บาท กะหล่ำ 15 บาท บักแตง บักแข้ง ขิง ข่า ตะไคร้ ไปใส่ต้มไก่ ผักกะเพรา ไปขั่วหนู <laughs> มาทางพี้ขายหยังน้อแม่
ปลาแก้วจ้า
หมกปลาแก้วบ่
แม่น
หมกละจักบาท
ปลาแก้ว บาทจ้า
ของแท้ ของแท้ ผักกระถิน ผักชี ผักอีเลิศ อันนี้ผู้สนับสนุน
ช่องไหนล่ะนี่
ช่องเล็กเสี่ยวหงครับผม
อ๋อ
อันนี้ผักหยังเนาะครับนี่
ไอ้พักให้โดโปนิกค่ะ
โอ้ เพิ่นปลูกบ่ได้ใส่ดินนะครับใส่แต่น้ำ เพิ่นปลูกมาแต่กลางเขื่อนผมก็เอาขึ้นมาแต่ข้างโคก <laughs> นี่ครับแม่ค้าผู้ยิ้มหวานๆนี่ครับบ่ได้ขายอยู่บ่ล่ะครับ
ก็ได้ขายอยู่ค่ะ
มันๆเด้อครับสกๆมันๆ
พักคนละจ้า3 ต้น 50ค่ะ
ผักบุ้ง10 บาทผักสะแงะ5 บาท ผักหอม บักพริก10 บาท อีแม่เรากำลังหยิบใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงอันนี้ผู้สนับสนุน
มาเดียวบ่นะ
ได้หยังล่ะครับแม่ไปกินแลง
ไข่มดแดงครับ
โอ้ไข่มดแดงผักหวานเป็นตาแซ่บเนาะเอาแซ่บๆครับแซ่บๆ <laughs> บักฮุ่งบักกล้วยบักพริกผงก็มี บักกะหล่ำหัวใหญ่ๆ
ของแปลกคือสมพักเสียนเด้อนั่นเด้อ
สมบักเสียนมีเหียนแล้วมัก
มีเสียนเด้อบ้านข่อย
<laughs> มีเสียนก็มาคือกันบ่
เสียนเรามัก
<laughs>
สมพักเสียนมีเสียนเรามัก
อีแม่นี่เราก็มาคือกันเนาะว่าจอบเบิ่งอยู่นี่เดี๋ยวจักสิย่างกลับมาเอาแล้วว่า <laughs> บักม่วงบักม่วงแมงโก้
ค่ะม่วงก็มีค่ะ
บักเขือเทศ
เขือเทศบักขามดอนไม่
อันนี้ผู้ใดสิจ่ายสแกนเอาก็ได้ครับเงินสดเงินเส้นได้เบิด บักเขือ ใส่กระเบียนอันบักใหญ่จานละจักบาทล่ะครับนี่
จานละ10จานละ20 ค่ะ
บาทจานละ10จานละ20อันนี้10 บาทอันนี้20 บาทพี่น้องเอ้ย
บักแตงก็10 บาท
บ่ต้องไปปลูกไปหดให้มันยากมาเอาอยู่ตลาดพิมลนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นค่ะย่างนี่กินเลยค่ะ
แม่นมานี่ได้กินเลย
แม่นค่ะถูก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 
<laughs>
ผักถูกถูกเลยค่ะ แตง10 บาทจ้า
ผักกระแยง5 บาท บักนาว บักกะถินก็บ่ต้องปอกยากเพิ่นปอกไว้ให้แล้ว หัวปีก็มี บักกล้วย ผักชี ผักหอม คะน้าผักบุ้ง แม่ค้ากำลังมัดผักอยู่
จ้า
บ่ได้ขายอยู่บ่ล่ะครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> มันหมานนะครับเด้อ
จ้า
เห็ดก็มี บักบวบบักเขือบักถั่วปี ผักดังขมเอาไปออมใส่เขียดยามนี้ยามกบยามเขียด ผักกระโดน อันนี้ผักหยังก็ครับนี่ผมหลงชื่อมันเลยนี่
พัก ไปบักโม่ง
ใบบักม่วงเอาไปต้มใส่เอื้องเนาะ แต่ว่าเอื้องหั้นบ่ทันได้มีดอกยามนี้ <laughs> ทางนี้เป็นหยังน้อนี่เนาะ
เอาอยู่ว่า จ้า
ขี้เหล็กก็บักกอก
ขี้เหล็ก
จ้าไปแล้วบักมี่
บักกอก
บักมี่ต้มไปเพิ่นอ่ะ
บักกอก กะตาละ10
จ้า
ไปยี่ข้างค่ะ
พอเอาเจาะ
เข่งละ 10
มาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับอยู่ตลาดพิบูลมังสาหาร
บ่อุดหนุนเจียวโอครับแน่
ครับ
บ่ขอเกิดพอก
ครับผม
น้อยหนึงเอ
ผลไม้ครับบักนัดมักแคนตาลูป
อ
มักกะทันไง
ก็เคยเห็นว่าจะขอก็ดีใจว่าจัน
แคบหมู
เอายังล่ะค่ะ
แม่ค้าผู้
นั่นนั่นนั่น
งามๆกับปลูกลูกเนี่ย
ใหญ่กูมูนี่ละทั้งใหญ่ทั้งงาม
ใหญ่กว่าหมู่ในตลาดพิบูลกับแม่ค้าผู้นี้ล่ะ
แม่นทั้งใหญ่ทั้งงาม
ร้านผลไม้ร้านแม่หยังนี่ครับ ร้านแม่แสง
แสงจันทร์สับปะรด
แสงจันทร์สับปะรดผลไม้ตลาดพิบูลมังสาหาร <laughs>
เจ้าเดียว
ไข่ครับไข่
ใคร
ของละเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ข้าวบาทจ้า
ของละเศร้าของละเศร้าแต่ว่าบ่ทันได้ตรงยังเหี่ยวอยู่
หมดตรงขายไปแล้วใครตรงไหนสี่ห่อ
มันตรงไข่ไปแล้วเพิ่นว่า ไปแย่เองบ่แม่
แม่
เอิ้ดคือเก่งแท้ ใครอยากกินไข่มดแดงนะครับบ่ต้องไปแย่ยากมาเอาอยู่ตลาดพิมูลนี่แหละครับ บ่ต้องไปแย่ให้มดกดมดครับ
ตลาดนัดจอดไว้เขาก็มา
นี่ครับข้างๆกันก็สิมี
แต่ว่าเพิ่นว่าขอลงใส่
ผักสะแงะ 5บาท
มันสูงนะถามว่าสูงก็ไปบ่ได้ดอก
ผักหอม มะกอก บักถั่ว
พอดีของมันเบิดซื่อๆเดี๋ยวจะของ
ผู้ใดมักแนวมันๆก็มาทางนี้เด้อ มันแก้ว
แต่ผู้บาท่วม
อันนี้ของเทียม หน่อไม้ส้ม
บักทั่วบักกอกบักกอก
บักถั่วบักกอกนี่เบิด หอมแดง แม่ค้าผู้ยิ้มงามๆนี่ <laughs> บ่ได้ขายอยู่บ่ล่ะแม่
จ้าบ่ได้ขายอยู่ดู
ครับผม มันบักขามครับไปใส่ต้มปลา มะกล้วยดิบ เอาไปบ่มเอา <laughs> หรือสิเอาไปต้มเอาก็ได้มันยังสุก <laughs> หอมนี่หอมใส่หรือหอมขัวครับ
หอมใส่หอมหัวหอมหัวนำ
<laughs> หอมขัวนำเพิ่นว่า
ถุงเท่าไหร่ค่ะ 5 บาทจ้ะ
ถุงใหญ่เด้
50จ้ะ
เอาถุงหน่อย
นี่ครับผู้สนับสนุน เพิ่นเอาบักพริกไปใส่ลาบใส่ก้อย แตงโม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 ลูกโตๆหวานๆ แตงโมนะครับแตงโมแตงโมจินตลา พ่อค้าผู้หน้าหวานๆคือกันกับบักโมนี่แหละครับ แดงจึงเครื่องทุกหน่วยครับผม บ่แดงบ่เอาเงินเพิ่นว่าเขียวแต่เปลือกเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นว่า <laughs> พ่อค้าเพิ่นหัวหยุ่มๆอยู่ครับ แล้วก็สิมีบักนาว บักเขือ บักกล้วย หลายอย่างครับ ทางนี้ก็มีบักม่วง บักเขือเทศ 10 บาท หาบเอา เอากระต่ามาหาบเอา มันได้หลาย บักพริก 20 บาท บักหุ่ง บักนาว ผักหอม ผักชี ผักปี อุ้ย เทิงใหญ่ เทิงโค้ง เทิงยาว เอ้ย มาได้มักแท้เนาะบัดตานี้ <laughs> อีแม่ลาวคือยิ้มงามแท้ นี่ครับ ผู้ให้การสนับสนุน เพิ่นเลือกผักกาด ผักกระจ้อนก็มี เอาไปแกงไปอ่อม หลายอย่างหลายแนวครับผม มะกอกครับ มะกอก ผักขา
ค่ะ
ไข่มดแดง ไข่ฝา
ค่ะ แม่น
ไข่ตรงขายเบิดแล้ว
แม่นค่ะ
บ่ได้ขายอยู่หรอแม่
ค่ะ ไปเรื่อยๆจ้า
อันนี้แหย่เองบ่
แม่นค่ะ
เอ้ย มดบ่ขบบ่
บ่ค่ะ มันกัดซื่อๆ
มันกัดซื่อๆผมนะ <laughs> ผู้ใดอยากกินไข่มดแดงก็บ่ต้องไปแหย่ดอก มาเอาอยู่นำอีแม่นี่ ตลาดพิมลนี่ครับ พอได้กิน พอได้อยากอยู่ แต่ว่าต้องมาไวกว่านี้ เพราะว่าลาวขายเบิดก่อน
ค่ะ เพราะว่าขายเกือบ 20 บาท
พู้นน่ะ 20 บาท กองทอผู้มาลงพี่น้องเอ้ย <laughs> มะกอกครับ มะกอก อันนี้เอ็น
เอ็นงัวจ้า
เอ็นงัว เอ็นงัว งัวขาถกขาถอน เอามาเฮ็ดแนวนี้ล่ะ แปรรูป ไผบอกมันจะขาถก <laughs> อันนี้ของเทียมครับ 20 บาท 20 บาท ของเทียม หอม กระเทียม กระแทกระเทียม ไข่เป็ด 60 บาท ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ไทย <laughs> ไก่ เป็ด ไก่บ้านเนาะ เป็ด 550 ไก่ 300 350 40 แล้วแต่ตามน้ำหนัก เป็ดนี่จักโลแม่ ตัวหนึ่งนี่จักโล 3 โล โลละจักบาท โลละ 100 กว่าบาท อีแม่ลาวว่า บ่ต้องดกขนยาก มาเอานำลาวนี่ พร้อมลาบ พร้อมต้ม <laughs> อันนี้ปลาแห้ง จานละจักบาทละแม่ ปลาแห้ง
50
จานละ 50 ครับผม บ่ต้องไปใส่หม้องยาก เอาอยู่ตลาดพิมลนี่ เมือก็ทอดโลด <laughs> นี่เพิ่นคั่วไว้พร้อมนี่
หันมาบ่ทันได้เอือบ
นี่บ่ทันได้เอือบ คั่วให้พร้อม คั่วเกล็ด เอาขี้เอาออกให้เบิดเลย <laughs> เห็ดฟางจานละ 50 กองอีหลีอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนบักเขือ เทิงยาวเทิงโค้ง บื้ย แต่อ่อนซ้อนคือหยังนี่ <laughs> บักม่วง กะหล่ำบักฮุ่ง ดอกหอม อีแม่เรากำลังมัดผักอยู่นี่ <laughs> ผักขึ้นฉ่าย ผักชี ผักหอม ผักอีตู่ บักพริก บักถั่ว เข้ามานี่ได้ตำโลดนะ <laughs> ครบเครื่อง อันนี้หมากอิหยังก็พอ หมากมะรุม หมากข้าวโพด หมากพริก หมากถั่ว หมากกล้วย แม่ค้าผู้งามๆ นี่ บักถั่วมัดละ 10 บาทครับ 10 บาทก็เสียวได้ หน่อไม้ส้มใส่ขวดไว้อย่างดี เอาไปก็ไปแกงใส่โลด
แกงเบิดขวดโลด
แกงเบิดขวดก็ได้ <laughs> ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงหมกละจักบาทนี่ครับ
หมกละ 20 จ้า สามหมก
เพิ่นอยู่เพจไหนล่ะ
เรียกเสี่ยวหงครับผม นี่ๆ ขอเบิ่งนำเพิ่นนี่ เพิ่นอันนั้น เพิ่นติดตามผมอยู่ FC ผมเลย หมากแครอท มะเขือเทศหน่วยบักใหญ่ บักม่วง บักม่วงนี่สามหน่วยจักบาทครับ
สามหน่วย 20 บาทค่ะ
ถ้าสี่หน่วยเด้
สี่หน่วย 30
สี่หน่วย 30
สามหน่วย 20
เอาสามหน่วยแหละคันซั่น
เอาสามหน่วยนี่เนาะ
บักพริก
บักพริกกระสอบละ 20 กระสอบละ 10 จ้ะ
โอ้ กระสอบละ 20 กระสอบละ 10 เพิ่นว่า เผ็ด รับประกันความเผ็ดบ่ครับ
แม่นค่ะ ซิมก่อนซื้อก็ได้
อ๋อ บ่เผ็ดบ่เอาเงินเนาะ
แม่น แม่ค้าใจป้ำ ให้ซิมก่อนซื้อ
นั่น ผู้ใดอยากได้บักพริกเผ็ดๆ มาเอาเด้อครับ อยู่ตลาดพิมล
จ้า ตลาดสดเมืองพิมลจ้า
บักแตง เทิงโค้งเทิงยาว
แม่น ทั้งใหญ่ทั้งยาวก็มี
นะครับ บักแข้ง บักมะระ บักถั่วพู มีซุแนวครับผม
มีซุแนว มีหลายอย่าง
ไข่ครับ ไข่ มีทั้งตรงและเหี่ยวอยู่นำกัน ไข่ฝา ไปแหย่เองบ่แม่
บ่ค่ะ รับเพิ่นมาค่ะ
อ๋อ กล่องละจักบาทล่ะนี่
กล่องละ 50 ค่ะ
กล่องละ 50 กล่องใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง บ่ต้องไปแหย่ยาก อีแม่ลาวก็บ่ไปแหย่คือกัน ลาวก็ไปรับมาขายต่อคือกัน อยู่ตลาดพิบูลนี่ล่ะ ผักกะเดา กินกับหยังกะแซ่บ
5 บาทจ้า
5 บาท 5 บาท ผักกะเดามัดบักใหญ่ บ่ต้องไปปีนไปต่อยยาก มานี่ก็เอาไปเลย 5 บาทนี่ กินกับป่นบ่เบิด มันมัดใหญ่ บักแตง มะเขือเทศ บักพริก
50 ค่ะ
บักพริกนี่เผ็ดส่ำใดนี่แม่
โอ้ย เผ็ดแฮงค่ะ
เผ็ดแฮง
ใส่สามหน่วยก็กินได้
ห่วย <laughs> กัดกับส้มเนื้อก็สิแซ่บเนาะ บักพริกหยวก หัวสิงไค
ตะไคร้สวย
ผักกาด บักโม่น้อย ถุงละ 20 ซื้อไปลวกไปต้มกินกับป่น บักบวบเหลี่ยม
เอาตะไคร้เลย
น้ำยานางก็มี หนูก็มีครับ หนูตัวละ 60 บาท บ่ต้องไปห้างบ่วง บ่ต้องไปไล่ บ่ต้องไปไต่ มาเอาโลดนี่ เพิ่นขายอยู่ เพิ่นบ่แพงดอก มันแต่มาซื้อ เพิ่นขายให้เบิดซุคน บักกอก ผักกะแยง ผักกะเดา บักบวบ กองละ 10 กองบักใหญ่
ว่าซั่นว่าเขาแถมแม่ค้านั่น เห็นบ่ เขาแถมแม่ค้า คนพุ่นพุ่นพุ่น เขาว่าเขาแถมแม่ค้า
แถม
เอาไปนำแน่ว่าซั่น
เอาไปนำแน่ว่าซั่น ห่วย
เออ แถมแม่ค้าไปนำแน่
ห่วย กินเบียร์คู่มื้อ กินบัก 40 แทนได้อยู่บ่
โอ้ 40 ตายว่าซั่น
บักบวบ กะหล่ำ ผักกาด ผักขึ้นฉ่าย ผักคะน้า ผักกะเพรา <laughs> หลายอย่างหลายแนว ผักบุ้งอวบๆ ขาวๆ แม่ค้าผู้งามๆ นี่ เพิ่น <laughs> ครับ ผัดแกล้มเบียร์เพิ่นว่า มันก็แม่นนั่นแหล้วแนวมัน <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศการค้าขายตลาดพิบูลมังสาหารครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ